เดี๋ยวบ้าเราว่าอีก เดี๋ยวบ้าเราดูอีก ป้าแต่ละหมุนได้เดิน
สวัสดีจ้าที่เวที
สวัสดีจ้า
จะเอาอะไร
ดาว ปาตายถาม ไอ้หรอพี่ทำไมอยู่นะถึงไหมอ่ะ มันนี่อันนี้แบบนี้เป็นแบบนี้ลูก
ลูกแม่คือไข่เราสิ
แบบนี้ น่ะอันนี้โมเน่อันนี้น้องดู
ให้ทำเบาๆเอ๊ะตรงนี้ ว้าว
นี่น้ำหอม อันนี้หอมไหม
ไม่หอม ไม่ติดกันตาดา ตาดังออกมาแล้วตาดังออกมาเป็นอย่างนี้เลยโตแบบนี้เลยมาตรงนี้มาเท่าไหร่แบบนี้มานี่
แต่งรูปอะไร
น้ำได้
ก็เหมือนพีคอะไรที่ชอบ
ถูกต้อง
เบบี เบบีอยู่ไหน ดาวเป็นเด็กดีแต่ดอกมาได้ยังแต่ได้ตรงมือไหมแต่โดนจ้าเดี๋ยวเราไม่ต้องดิยาดาบีบีจ๋าบีจ๋าบีจ๋า ดึงโด แม่บีจ๋าดังวะ
ถูก
บีจ๋า
แม่
บีจ๋าเป็นเดี๋ยวไปมันนี่ นี่
ตีตรงนี้ตีให้ตีแรงไหม
ตีแรง
อ่ะตีแรงๆให้ตีกี่ครั้ง5นะ1เอาอีกไหม2
พ่อจำได้ไหมพ่อจำได้ไหมเปิดตรงนั้น
รักกัน
หนึ่ง
รักกัน
โอเคโอเคนี่เป็น เจ้าเธออันนี้ไม่ได้ เอ๊ะจ๋า
เลขทาให้
กินได้ไหม
พูดมาเพราะค่ะ
กินได้ไหม
เพื่อเพราะค่ะ
พี่พี่ป้ากินได้ไหม
กินพี่ๆกินได้ไหมคะ
พี่พี่กินไหม พี่พี่กินได้ไหมจ๊ะ
เออ
กินไม่ได้
ใช่พี่ขอกินไม่ได้
กินได้ไหม
กินไม่ได้ค่ะ
กินได้ไหม
ไม่ได้
กินได้ไหม
เออไม่ได้ลูก
กินได้
อ่ะมาถามพ่อดูสิเดี๋ยวพ่อได้จัดการ
อ่ะใครไม่ดื้อ
ไม่
ใครไม่ได้
ตอนนี้ไม่ได้
ตัวที่ไม่ดื้อเลยโมเน่ดื้อไหม
มันเราที่ไปที่เดียวแบบมัน
เรา
ไม่เลย แม่ยักษ์ตรงหนึ่ง ยักษ์เบกะแม่ยักษ์กุงจิงลูกจิงดื้อ แม่ยักษ์เบกเบกดื้อยักษ์ลุงจิงตนเดียวคิดหนึ่งหนูไหม หนูเด็กตึงพี่นะหนูเด็กตึงพี่นะ แม่บอกแล้วแม่บอกว่าไง มันจะหนา
เนี่ยแหละ
แม่ดุนะ มันแน่ รู้แต่ยศ ก็แต่แม่ได้นะ
น้องก็
ตาตา
ตาตาก็อ้วกใช่เพราะว่าดื้อกันหมดเลยอ้วกทุกคน
อันนี้ไม่แบ่งเพื่อน
โอ๊ย
อันนี้ไม่แบ่งเพื่อน
ทำไมอ่ะ
บ้านดูได้ปะดำได้ปะดำได้ปะ
ตามใจ
ดำได้ปะ
น้องตามใจไหม
อ้าว อ้าว แม่ดำได้ไหมไม่ดื้อตาหนมไหมนะหนม มัดอะไรมันน้ำได้ดุนตัน ตันเตินกินได้ไหม กินได้ไหม พี่กินได้ไหมจ๊ะ ไอ้โหพี่ทำไมดูดาได้ถึงไหมอ่ะ พี่เบ้าพี่เบ้าหนุ่มดำด้วยไหม อันนี้บ้าตาดาอันนี้บ้าตาดามัน บ้าตาดามันบ้าตาดามันน้ำตาดินเดินดันเดินนะเย็นดงเด็กช่วยแล้ว5 จบ10 เดือน5 เดือน คิดหนึ่งหนูไหม หนูเด็กตึงพี่นะหนูเด็กตึงพี่นะ ต่อต่อต่อ
ฮะ
หนึ่งด้วย
น้องดื้อทำไม
หนึ่งได้ตาไม่เตียว
เออ
น้องไม่เตียวมันได้ตายเตียวตา
ฮะ
ตา
ด่าเลยเหรอแพ้
ตาเลย แม่หนูก็หลานหนูได้ตากินได้ แม่
อืม
แม่จำไม่ได้อยู่จ้ะ
แม่เผ็ดมาก
น้ำอยู่นี่แม่กินน้ำเร็ว
เผ็ดมากเลยอ่ะ
ป้าเผ็ดไหม
เผ็ดดิ ก็ต้องทำยังไง
ลองกิน
มันนี่ทำงานโดน
อืม
ทำงาน ออเดอร์เยอะๆทำงาน ลูกบีโบ
แม่
ว่าหรือเปล่า
พ่อดิ
มาได้เราจะติดรู้ไหม
เออ
พี่บุ๋มมาทำงาน
ร้านใจแล้ว
ร้านใจแล้ว
พี่บุ๋มเหงา
ขอร้อง
อาจจะยัง
พี่บี
โมเน่
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
มาเน่รออยู่
ใช่โมเน่รออยู่บุ๋มโมเน่รอพีอยู่
มาเน่รออยู่ ไอวีไม่ร่วมได้นะ
เออ
คนเดียวไม่เป็นไร
ใช่
ไม่เจ๊เจ๊
เออมัน
นอนดับมาก
ได้
ไม่นอนดับยา
โอเค
ปะ มัน มาแล้ว
อ้าว แต่เมื่อวานยังรักกันอยู่เลยนะ
มันไม่ตรงกัน มันจะไปจับยา อันบ้านใหญ่นะ แล้วดังน้ำมา ไม่เอาด้านนี้ด้วย
โอ้ยรักกันที่สุดเลย
อยู่บ้านแม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่เปิด
ฉันจะไปกินลูกหมู
ไม่ได้
เอาสุดท้ายลูกแม่
ประตู
ไม่เปิด
โทรหาใคร
เปิดเดี๋ยวนี้
นี่
เออเออเออไม่ต้องบอกเขา
ปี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 
เอาตัวโทรหาเอาสติ๊กเกอร์มา เคยไม่ไงกูไม่ได้ไม่ได้ทำสักที มาเวียนหัวทำไมพ่อมันก็มีคนเดียวอีกจะพ่อกี่คนล่ะ เอาไปโทรหาคนนี้ไป
บ้า
ยังเป็น
บ้าเจ๊
ไอ้เส้นลูกก่อน
ครับ
บ้าดับ บ้า บ้าดับ บ้าดับ บ้าดับ
เป็นมือ
จับจับ
บ้าดับ
จ๋า
โอ้ไม่ได้นั่งนี่
บิ๊กกับ
เอา
ว่าไม่ใช่บิ๊ก
ไม่ขอโทรไปสองเครื่อง
บ้าดับ บ้าดับ กลับบ้านได้แล้ว บ้าจ๋า บ้าจ๋าจ๋า บ้า ใจดอง บ้าใจดอง เดี๋ยวบ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล จ้า
จ้า
จ้าอยู่ไหน กลับบ้านแล้วอาบน้ำ
อืม
ค่ะแถบเดียว
เออทำท่าอย่างเดียวนะ จะยิ้มจะอะไรก็ทำไปเลย จะยิ้มจะอะไรก็ทำ
เหนื่อยแล้ว
<laughs> สมควรเหนื่อยแหละ
เหนื่อยแล้ว ป้า ดีกลับมาได้แล้วไม่ดีเลย ป้า กลับบ้านได้แล้ว
เออรู้แล้ว
เออ
กำลังกลับ
ได้ไปได้เลยได้
เจอกัน
ได้
เจอกัน
ได้ กลับบ้านได้แล้ว น้ำใจนะ รางวัลด้วยนะ
แปรงฟันด้วย
ตาแป้งด้วยนะ
ได้ครับ
ตาแป้ง เหนื่อย เหนื่อยนะ
ดารังแน่นฮะ
เหนื่อย
อ๋อโอ้ยตดอีกเอ้า ไม่ใช่ใช่ไหมเมื่อกี้
ไปไอบีบีไป
อ๋อ
บีบีลู
เขาไม่ดื้อนะน่ะ จัดการโมเน่เลย
โมเน่
เออ
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำแล้วนะ
ดัง
ดีกัน
โมเน่ดีบี
เออดีกันดีกันก่อนโซเขาไม่ดีด้วย
แต่เดินเดิน ตั้งเดินดังบ้านตุกเดินที่เดินนอนให้แม่ปุ๊บ
เออ
ใจเดินเดินดังดังดังบนลูกเธอที่เดินนอนให้แม่ปุ๊บ
โหร้องเร็วมาก
ไอ้ดำมันดักติ๊กติ๊กไอ้ดำมันนี่ติ๊กติ๊ก
I love my job.
อับดุลดา
เออขอบคุณค่ะ ว้าว
ตาไหน